คลิปนี้เรามาคุยกันเรื่องการโอน Stablecoin จาก Exchange ในประเทศไทย ออกไปใช้งานใน ต่างประเทศกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันก่อนว่า Exchange ในไทยเนี่ยมัน มีเจ้าไหนมั่ง ลองเข้าไปดู search ผม search คำว่ากลตก็เจอเว็บ sec dot ro dot th นะครับ ซ้ายมือเนี่ยครับมีเอ้ยขวามือจะมีแท็บตรงที่เขียนว่าทรัพย์สินดิจิตอลครับ เลื่อนลงมาเราจะเจอเนี่ยฮะรายชื่อของ Exchange ในไทยที่ ได้รับใบอนุญาตจากกลตนะครับ เนี่ย Bitkub Satang Pro Zipmex Upbit Z dot com เอส ซี บี เอส ประมาณนี้ฮะ ซึ่ง Exchange เหล่านี้ผมก็ได้ไปรวบรวม ข้อมูลเกี่ยวกับ Stablecoin ที่มันมีใน Exchange เหล่านี้นะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู ผมจะยกตัวอย่าง หก Exchange ในไทยนะครับ ก็ Stablecoin ที่ มีให้ใช้กันก็ประมาณนี้ครับ หลักๆผมหยิบมา ห้า ตัวก็คือ USDT USDC BUSD TUSD DAI แล้วก็จะมีลงรายละเอียดเรื่องของ Network ที่สามารถใช้ได้ครับ แล้วก็เป็นค่าธรรมเนียมการโอน ก็ประมาณนี้ครับ ซึ่งเราจะเห็นว่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย Exchange ในไทยเนี่ย มันจะ support Network ของ Ethereum ครับ ERC ยี่สิบ ถ้าเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งค่าธรรมเนียมมันค่อนข้างแพงครับเวลาโอน แต่ก็จะเห็นจะมีสองเจ้าครับก็คือ Satang แล้วก็ Bitazza ที่มีการ support chain อื่นๆ อย่างเช่น network ของ Tron network ของ Binance Smart Chain เนี่ยฮะ ซึ่งตรงนี้ค่าธรรมเนียมค่อนข้างถูกนะครับ แล้วเรามาดู Exchange ต่างประเทศกันบ้างครับ ใน Stablecoin ห้า ตัวเนี่ย ผมก็ยกตัวอย่างมา หก Exchange ที่อยู่ในต่างประเทศนะครับ ก็เห็นว่า มันมี Network ให้เราเลือกเนี่ยค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็ค่าธรรมเนียมค่อนข้างถูก ถ้าเราไม่นับตัวที่เป็น Network ของ Ethereum ครับ นี่อย่างนี้เราจะโอน พวก Stablecoin พวกนี้ ไป Exchange ต่างประเทศ <coughs> โดยให้ค่าธรรมเนียมถูกที่สุดเนี่ย มันมีเส้นทางไหนมั่ง ผมได้ลอง วาดแผนผังเส้นทางเอาไว้ เพื่อใครที่ ต้องการจะไปซื้อเหรียญที่มันไม่มีใน Exchange ไทยครับ เพื่ออาจจะเป็นประโยชน์ในการ เลือกเส้นทางการโอนนะ ลองมาดูตัวแรกดีกว่า USDT ครับ USDT เนี่ย ถ้าเราโอน ผ่าน Satang กับ Bitazza เนี่ย เราสามารถ ใช้บล็อกเชนของ Tron แล้วก็ บล็อกเชนของ Binance Smart Chain ได้ ซึ่งสองตัวเนี้ย ค่าธรรมเนียมค่อนข้างถูกนะครับ ก็ถ้าเป็นบล็อกเชนของ Tron เนี่ย Network ของ Tron เนี่ย สามารถไปได้หลายที่เลยนะ ไป OKEX FTX Binance Huobi Gate dot io หรือว่าจะเป็น Kucoin ก็ได้นะครับ นี่ครับ ซึ่งค่าธรรมเนียมถูกมากไม่ถึง สอง USDT แล้วถ้าเราจะใช้ Binance Smart Chain ก็ โอนจาก Satang Pro กับ Bitazza เหมือนเดิมครับ ผ่าน Network ตัวนี้แล้วก็เข้า Binance กับ Gate dot io ได้ครับ เอามาดูตัว ต่อไปดีกว่าครับ USDC ถ้าเราดูตรงนี้ USDC เนี่ย Exchange ไทย รองรับแค่ Network ของ Ethereum ซึ่งค่าธรรมเนียมค่อนข้างแพงเลย แต่แต่มันมีวิธีโอนอยู่นะครับ เอ่อ เริ่มแรกเลย คุณต้องโอน เนี่ยครับ คุณต้องโอนเป็น BUSD ครับ ผ่าน Network ของ Binance Smart Chain BEP ยี่สิบ ครับ จาก Satang ก็ได้หรือจาก Bitazza ก็ได้ครับ มาดูเส้นทางกันครับ โอนจาก Satang หรือ Bitazza นะครับ เป็น BUSD นะครับ ต้องโอนเป็น BUSD ก่อน โอนไปที่ FTX ครับ FTX เนี่ยมัน มันจะรวม ไอ้ที่เป็น USD Coin นะครับ หลายๆตัวให้อยู่ในกลุ่มเดียวกัน อย่างเช่น USDC BUSD TUSD อะไรเนี้ย มันจะจัดเป็นกลุ่มเดียวกัน แต่จะไม่รวม USDT นะครับ ซึ่งพอคุณโอนมาที่ FTX แล้วเนี่ย คุณสามารถโอน คุณสามารถเลือกโอนเป็น USDC ผ่านบล็อกเชนของ Solana ไปไหนได้บ้าง ก็ไป Binance ไป OKEX Gate dot io แล้วก็ Huobi ครับ ก็อาจจะยุ่งยากนิดนึงแต่มันก็ไม่ได้เยอะนะ ก็แค่โอนสองครั้ง ประมาณนี้ครับ แล้วก็ ต่อไปก็เป็น BUSD ครับ ในบ้านเราก็เหมือนเดิมครับ Satang โปรกับ Bitazza อีกแล้ว เจ้าอื่นไม่ได้ใช้เลย เท่าที่ดูเนี่ย เจ้าอื่น support แค่ ERC ยี่สิบ มันทำให้ค่าธรรมเนียมในการโอน ค่อนข้างแพง มัน ไม่ค่อยเหมาะกับการ โอนออกเท่าไหร่เนาะ เอามาดูเส้นทาง BUSD กันดีกว่า เหมือนเดิมครับ คุณโอนจาก Satang หรือ Bitazza ผ่าน network ของ Binance Smart Chain นะครับ สามารถไปที่ Binance ไปที่ FTX หรือไปที่ Gate.io ได้ครับ ตัวต่อไปครับ TUSD ตัวนี้ แทบจะไม่มี Exchange ในไทย support เลยครับ ยกเว้น Satang ก็ อาจจะใช้วิธี โอน BUSD นะครับ ไปที่ Binance เนี่ยครับ ไปที่ Binance และ Binance มันมี TUSD เราก็ โอนไปแล้วเราก็แลกนะครับ แต่ว่าวิธีนี้ ถ้าเกิดว่ายอดมันเยอะๆ มัน มันจะมีเรื่องของ spread เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ คือถ้าเกิดว่ามันเยอะจริงๆ spread ที่เราต้องเสียไปอ่ะ มันอาจจะแพงกว่าค่าธรรมเนียมการโอนก็ได้ครับ อันนี้ต้องลองคำนวณดีๆนะครับ สุดท้ายครับ DAI ครับ เป็น network ของ Ethereum หมดเลยครับ มีอยู่สามเจ้า Bitkub Satang แล้วก็ Bitazza ไม่เหมาะแก่การโอนอย่างยิ่งเลยครับ ค่าธรรมเนียมค่อนข้างแพงครับ ก็หลักๆแล้วถ้าเกิดว่า คิดว่าสะดวกที่สุดก็เป็น USDT อะครับ มัน จากบ้านเราเนี่ยมันมีให้เลือกสอง network ที่มัน มีค่าธรรมเนียมที่ค่อนข้างถูกอะครับ แล้วก็ไปได้ครอบคลุม เนี่ย ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ Exchange ในไทยที่ โอน Stablecoin ได้ค่าธรรมเนียมถูกๆก็คงจะเป็นแค่สองเจ้า ก็คือ Satang แล้วก็ Bitazza ครับ ส่วนค่าธรรมเนียมเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามที่ Exchange เขากำหนดนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่ผมรวบรวมณวันที่ทำคลิปอะครับ อาจจะ ใช้ประกอบการพิจารณาในการ โอนไป Exchange ต่างประเทศนะครับ ขอบคุณครับ